โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 บนพื้นที่ 13 ไร่ 70 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 189 หมู่ที่ 9 ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 147 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 92 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 55 คน บริหารงานโดยนางพิมวลัน วงศ์ปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีดอนมูล มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 12 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน มีโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย ดังนี้ นายธีรเดช ฤทธิ์จอหอ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางชานิกา ทวีชัย หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางนงลักษณ์ จันทาภูล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายอรรถพล อินตสืบ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง คติพจน์ของโรงเรียน ร่วมคิด ร่วมทำ นำสู่ความสำเร็จ สีประจำโรงเรียน แดงเหลือง อัตลักษณ์ของโรงเรียน อัธยาศัยดี มีมารยาทงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน คีตะล้านนา สืบสานศิลปวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการร่วมกับความรู้คู่คุณธรรม พัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จัดกิจกรรมยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ พัฒนาทักษะการคิด โดยใช้เครื่องมือสอนคิด Thinking Tool ที่หลากหลาย รวมถึงทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ได้แก่ทักษะการเรียนรู้ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการคิด ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการใช้เทคโนโลยีและการนำเสนอ ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าพูด กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข บนความแตกต่างที่หลากหลายทางวัฒนธรรม การจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ใช้เทคโนโลยีทางการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมทักษะอาชีพ มุ่งเน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ในรูปแบบของโครงงานอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน มีทักษะการทำงานเป็นทีม นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในการนำเสนออย่างสร้างสรรค์ ครูใช้เครื่องมือสอนคิด Thinking Tool พัฒนาทักษะการคิดของนักเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล จัดกิจกรรมสรรสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งออกเป็น 3 ช่วงชั้น ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ จัดกระบวนการเรียนรู้ การสังเกตการสอน การนิเทศการสอนในห้องเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของครูและผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล ได้ทำข้อตกลง MOU เครือข่ายการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ 3 PARS ของโรงเรียนต้นแบบด้านการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนบ้านป่าเหมือด เสริมกิจวณิชราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ร่วมกับ 5 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านป่าแดง โรงเรียนบ้านสันหลวง โรงเรียนบ้านเหมืองแดงน้อย โรงเรียนบ้านน้ำจำ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้านบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล บริหารงานงบประมาณด้วยความโปร่งใส เป็นระบบ และตรวจสอบได้ มีการนิเทศติดตามด้านการบริหารงานงบประมาณ โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง พัฒนาระบบสารสนเทศเป็นปัจจุบัน และใช้งบประมาณสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา เพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการ ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล มีการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งระบบออนไซต์และออนไลน์ เช่น นำคณะครูไปศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนต้นแบบด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และการนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านป่าเหมือด เสริมเกียรติวณิชราชบำรุง โรงเรียนต้นแบบด้านการเรียนรู้ และน้อมนำศาสตร์พระราชาลงสู่การสอน โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ 5 โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้จิตศึกษา พัฒนาปัญญาภายใน โรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคี โรงเรียนต้นแบบพัฒนาทักษะการสอนคิด โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อนำความรู้มาใช้ในการปฏิบัติงาน ตามบริบทและความเหมาะสมของสถานศึกษา จัดประชุม อบรม และสัมมนาวิชาการ จัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ การแสดงผลงานนักเรียน และครูอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูได้รับการพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาสู่ครูมืออาชีพ มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ในรูปแบบ SDM Smart Model โดยใช้วงจร PDCA เพื่อพัฒนาคุณภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สู่ห้องเรียนคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน เครือข่ายพัฒนาการศึกษา ผ่านกิจกรรมบวร บ้านวัด โรงเรียน กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาทักษะกระบวนการคิด นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการศึกษาและการบริหารจัดการ ได้แก่ระบบ Smart Office เพื่อลดปริมาณกระดาษ ลดภาวะโลกร้อน ใส่ใจการคัดแยกขยะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการระดมทรัพยากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือนักเรียน จัดหาและมอบทุนการศึกษา โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนร่วมกับครูประจำชั้นครบ 100% โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ งานธุรการโรงเรียน โดยใช้เทคโนโลยีและรูปแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ ที่สะดวก รวดเร็ว มีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่หลากหลาย เช่นห้องสมุด ICT เพื่อการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคหกรรม สนามกีฬา และสนามเด็กเล่น เป็นต้น รางวัลที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล เป็นผู้ให้การสนับสนุนโครงการจัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย 2023 จัดโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม และจังหวัดเชียงราย ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล ได้ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการประยุกต์ใช้ STEM และ Coding โดยองค์การ Plan International จำกัด ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล มีผลทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล เข้าร่วมกิจกรรม บ้าน วัด โรงเรียน จิตอาสาพัฒนา เราทำดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 ครั้งที่ 1/2568 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล ได้เข้าร่วมกิจกรรมนำเสนอผลงาน และการแสดงบนเวทีของนักเรียน เนื่องในงานกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House ปี 2023 ถึง 2025 ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าสักศรีดอนมูล ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนจัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์สืบสานดนตรีพื้นเมือง กลองสะบัดชัย การแสดงล้านนาสักการะ เพื่อปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่น สามารถต่อยอดการเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชนได้ นางพิมวลัน วงศ์ปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประเทศ ระดับดีเยี่ยม โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นบุคคลที่มีผลการปฏิบัติราชการ ระดับยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอแม่สาย รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นบุคคลที่มีผลการปฏิบัติราชการระดับยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา พร้อมรับวัตถุมงคลเข็มกลัดดอยตุงคู่เมืองเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ผู้กำกับลูกเสือดีเด่น งานวันสถาปนาลูกเสือ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอเชียงแสน ครูผู้สอนได้รับรางวัล 1. นายภานุวัฒน์แก้วดุลดุ และนางปวีณาหลวงโย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ผู้ฝึกสอนนักเรียน ในการแข่งขันการทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน 2. นางปวีณาหลวงโย รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นบุคคลที่มีผลการปฏิบัติราชการระดับยอดเยี่ยม ด้านกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม พร้อมรับวัตถุมงคลเข็มกลัดดอยตุงคู่เมืองเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ปีการศึกษา 2566 นางปวีณาหลวงโย รางวัลผู้มีความประพฤติดี มีคุณธรรม บุคคลดีเด่นด้านคุณธรรม ประจำปี 2566 ชมรมคนดีศรีเชียงราย 4. นายจตุพงษ์ราชคม ได้รับรางวัลครูดีศรีเชียงแสน วันครูแห่งชาติ ประจำปี 2566 5. นายอรรถพลอินตะสืบ ได้รับรางวัลครูดีศรีเชียงแสน วันครูแห่งชาติ ประจำปี 2566 6. นายภานุวัฒน์แก้วดุลดุ ได้รับรางวัลครูดีศรีเชียงแสน วันครูแห่งชาติ ประจำปี 2567 7. นายวิชัยพิพิธพงศ์สรรได้รับรางวัลครูดีศรีเชียงแสน วันครูแห่งชาติ ประจำปี 2567 8. นายอรรถพลอินตะสืบ ได้รับรางวัลผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ปีการศึกษา 2567 9. นางสาวพัชรีพรตะอุ่น ได้รับรางวัลครูดีศรีเชียงแสน วันครูแห่งชาติ ประจำปี 2568 9. นายศักดาสถาวรวิวัฒน์ ได้รับรางวัลครูดีศรีเชียงแสน วันครูแห่งชาติ ประจำปี 2568 11. นายวิชัยพิพิธพงศ์สรรได้รับรางวัลผู้กำกับลูกเสือสามัญดีเด่น โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเชียงแสน ปีการศึกษา 2568 12. นายธีรเดช ฤทธิ์จอหอ ได้รับรางวัลผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ดีเด่น โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอเชียงแสน ปีการศึกษา 2568 นักเรียนได้รับรางวัล เด็กหญิงสมัชชาตะต้องใจ เด็กชายอลังการร้องหานแก้ว และเด็กหญิงนภัสสรน้อยวิบล ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ณ จังหวัดน่าน ปีการศึกษา 2566 เด็กชายแอนโทนีทอล นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับคะแนนเต็ม 100 คะแนน ด้านความสามารถทางคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT นักเรียนเป็นตัวแทนในการร่วมแสดงผลงาน และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House ระหว่างปี 2565 ถึง 2567 รางวัลชนะเลิศการประกวดกองเชียร์ ปี 2565 ถึง 2567 กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าสักศรีดอนมูล รางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนพาเหรด ปี 2565 ถึง 2567 กลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาป่าสักศรีดอนมูล ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้รับรางวัล ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ปีการศึกษา 2567 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน 13 รายการ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ ONET ปีการศึกษา 2567 ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 พบว่า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านศรีดอนมูล มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการความรู้ควบคู่คุณธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ของประเทศชาติสืบไป